สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้นะครับผมมีเครื่องเป็น macbook Air นะครับโมเดลเป็น A2337 นะครับเป็น M1 ปี 2020 นะครับผมก็เครื่องนี้เนี่ยลูกค้านำส่งเข้ามาในการเครื่องเปิดติดนะครับ แต่ว่าหน้าจอแตกนะครับผมก็เครื่องนี้ทำการเปลี่ยนจอในนั่นเองนะครับผมทางร้านจะเปลี่ยนแค่เฉพาะจอ LCD นะครับจอในเราจะไม่เปลี่ยนยกบานนะครับ เพราะว่ามันจะประหยัดราคาไปได้มากกว่าประหยัดได้เยอะกว่าการเปลี่ยนยกหัวนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนจอในนะครับ ก็อันนี้เป็นจอในเดิมลูกค้านะครับนี่รอยแตกนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าตอนพับเครื่องเนี่ยแล้วก็เปิดอีกทีนึงเนี่ยมันจอเป็นเส้นเป็นแถบนะครับ ผมก็ลองเช็คดูแล้วหน้าจอเนี่ยมันแตกนะครับนี่ เห็นเป็นรอยเลยนะครับ ผมก็คือ เดิมทีจะอยู่มุมนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามันบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าลูกค้าตอนแรกลูกค้าก็ยังไม่ทราบนะครับ ว่าจอในเนี่ยมันแตกคิดว่าจอมันเสียขึ้นเส้นนะครับ จริงๆแล้วหน้าจอแตกนั่นเองนะครับ เวลาเราปิดก็ต้องระวังในส่วนของตัวข้างล่างนิดนึงนะครับ บางทีครับเม็ดฝุ่นที่มันใหญ่ๆนะครับ มันอาจจะทำให้แตกได้เพราะว่าตัวหน้าจอกับตัว body เนี่ยมันประกบกันชิดเลยนะครับ ผมก็ตอนนี้ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟังก์ชันเรื่องการปรับลดแสงนะครับ แล้วก็ดูของเรื่องฝุ่นนะครับ แกะจอในก็ต้องระวังเรื่องฝุ่นด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ทำในห้องแลบนะครับ เราก็จะเก็บให้ดีที่สุดนะครับ ก็ ไม่มีนะครับ ไม่เจอเม็ดฝุ่นใหญ่ๆ หรือตัวเม็ดที่เตะตานะครับ ผมก็จอใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้จบงานนะครับผมสำหรับท่านใดที่มีเครื่อง macbook นะครับ อาการจอแตกหรือว่าเปลี่ยนอะไรอันอื่นๆก็สามารถส่งทางร้าน Smile IT Service เปลี่ยนให้ได้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ร้านมี 10 สาขาแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถ search Google แล้วก็เข้าไปใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าหน้าเว็บไซต์ Facebook หรือว่าโทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ